ก่อนรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ทั้งทาง YouTube และ Facebook เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของทางช่องแดนสนธยาด้วยนะครับ
ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งกำลังมีการจัดงานแข่งขันกีฬาสีประจำโรงเรียน ซึ่งนักเรียนหลายคนก็สนุกสนานและให้ความสนใจกับกิจกรรมนี้เป็นอย่างมาก เช่นเดียวกับบอลเด็กชายที่รักในการเล่นกีฬาและออกกำลังกายจนได้เป็นนักวิ่งประจำสี ซึ่งเขาก็ถูกวางตัวให้เป็นตัวเกรงของการแข่งขันในปีนี้เลยก็ว่าได้ ทันทีที่สัญญาณปล่อยตัว ออกวิ่งดังขึ้น ทุกคนต่างก็พุ่งตัวออกวิ่งอย่างตั้งใจ แต่เพราะโชคคงไม่เข้าข้างเขาในวันนี้ แม้เขาจะเข้ามารอบชิงชนะเลิศแล้วก็ตาม บอลเกิดข้อเท้าพลิกในการออกตัว ทำให้ได้รับบาดเจ็บและต้องถอนตัวในทันที เอและนุ้ยช่วยกันพยุงบอลที่ข้อเท้าพลิก เดินมาถึงห้องพยาบาลตามที่ครูอ้วนขอให้ช่วย ก่อนที่พวกเขาทั้งสี่ จะเห็นว่าที่ห้องพยาบาลนั้น ไม่มีครูพยาบาลอยู่ โนเนมให้เสียงภาษาไทย บางครั้งความผิดพลาดก็เกิดขึ้นได้เสมอ ไม่ว่าจะกับใครก็ตามแต่หากความผิดนั้นมันหนักมากจนเกินไปเกินที่ใครบางคนจะรับไหวก็อาจจะส่งผลที่เลวร้ายที่สุดตามมาอย่างที่ไม่มีใคร นึกถึง เลยก็ว่าได้ เอและนุ้ยพยุงบอลไปที่เตียงของคนไข้เพื่อให้บอลได้นั่งพัก ระหว่างที่รอให้ครูพยาบาลเข้ามา ครูอ้วนที่มีงานดูแลส่วนกิจกรรมกีฬาสีก็จำเป็นต้องกลับไปดูกิจกรรมต่อเลยฝากให้เอและนุ้ย อยู่เป็นเพื่อนบอล จนกว่าครูพยาบาลจะเข้ามา เอ นุ้ย อยู่เป็นเพื่อนบอลก่อนนะ วันนี้ครูพยาบาลน่าจะเป็นครูแนน ยังไง ครูฝากด้วยนะ อย่าทิ้งเพื่อนล่ะ เนี่ย ถ้าทิ้งเพื่อนไว้คนเดียวเพื่อนเหงาแย่เลย <laughs> เข้าใจไหม ครับครู
เสียดายเลยนะไอ้บอลอุตส่าห์ได้เป็นตัวเก่งมีแต่คนกลัวมึงที่ไหนได้ตอนออกตัวดันข้อเท้าพลิกซะงั้น
นั่นเด อยากก็มีใครแกล้งเลยนะ พวกกูเนี่ยเลยอดดูสีตัวเองแข่งเลย อยากรู้แล้วเนี่ยสีไหนจะวิ่งชนะวะ
ถ้าพวกมึงอยากดูก็ไปดูเลย กูอยู่คนเดียวได้ เดี๋ยวครูก็คงมา
เมื่อได้ยินบอลบอกแบบนั้นเอและนุ้ยก็มองหน้ากันก่อนจะพยักหน้า และบอกกับบอลว่าพวกเขาจะรีบกลับมาหากรู้ว่าผลการแข่งขันเป็นอย่างไรแล้ว บอลเองก็ไม่ได้คิดอะไรมากยินดีให้เพื่อนไปสนุกสนานเพราะเขาเองก็โตมากพอแล้วที่จะอยู่คนเดียว ระหว่างนั้นบอลก็นอนรอครูแนนครูพยาบาลเข้ามาดูอาการของเขา แต่เวลาผ่านไปเพียงไม่นานที่เอและนุ้ยเพิ่งจะออกไปและเสียงประตูก็ดังขึ้น ทำให้บอลคิดว่าเป็นเอและนุ้ย เขาเอ่ยทักออกไปก่อนจะเห็นว่าเป็นคุณครูที่เดินเข้ามา
เฮ้ย ทำไมกลับมาละ เอ้า ครู ครูแนนเปล่าครับ
เป็นอะไรมาจ๊ะ เจ็บตรงไหนไหม
เออเออ พอดีผมจะออกตัววิ่ง แล้วก็เท้ามันพลิกนะครับ
อืม เข้าใจแล้ว งั้นเดี๋ยวรอก่อนนะ เดี๋ยวครูมา
ครับ
พูดจบครูพยาบาลก็เดินหายเข้าไปที่หลังฉากกั้น ระหว่างเตียงที่กั้นไว้ บอลล้มตัวนอนลงอีกครั้งเขาได้ยินเสียงเฮดีใจ และเสียงเชียร์จากกิจกรรมกีฬาสีข้างนอกก็นึกอมยิ้มรู้สึกได้ถึงความสนุกสนานแม้ว่าตัวเองจะไม่ได้อยู่ตรงนั้นก็ตาม บอลต้องสะดุ้งตัวอีกครั้งเมื่อได้ยินเสียงคนเปิดประตูเข้ามา และพบว่าเป็นคุณครูสาวที่แต่งตัวคล้ายกับครูพยาบาลก่อนหน้านี้ แต่ต่างกันตรงที่ คุณครูคนนี้มีท่าทางยิ้มแย้ม และดูเป็นมิตรมากกว่า
ครูอ้วนบอกแล้วว่าข้อเท้าพลิก เจ็บมากไหม พอจะขยับข้อเท้าได้หรือเปล่า
ขยับได้แต่เจ็บมากๆครับ เออ ครูแนนเหรอครับ
ใช่จ้ะ เดี๋ยวครูจะปฐมพยาบาลให้เบื้องต้นก่อนนะ แล้วก็จะให้ยาไปทา ถ้าสองสามวันมีอาการบวมมากขึ้น หรือรู้สึกไม่ดีขึ้นเลย ก็ให้หาหมอเลยนะ ไม่ต้องรอ
เออ ครูครับ ครูเวรพยาบาลมีสองคนเหรอครับ
สองคนที่ไหนกัน มีแค่คนเดียวเท่านั้นแหละ โรงเรียนเล็กแค่นี้เอง
แต่เมื่อกี้ผมก็เจอครูอีกคนนึงนะครับ ครูเขาเดินหายไปที่หลังฉากเนี่ยครับ
ครูแนนมองตามด้วยสีหน้าที่ไม่ค่อยดีนักก่อนจะหันกลับไปมองบอลเพื่อความมั่นใจว่าบอลนั้นไม่ได้โกหก หรือตั้งใจจะแกล้งเธอเอง แต่ไม่ทันที่จะได้เอ่ยถามอะไรกับบอลเสียงโทรศัพท์มือถือของครูแนน ก็ดังขึ้นเสียก่อน
สักครู่นะ สายนี้ครูต้องรับ ไม่นานเดี๋ยวครูก็มาจ้ะ
เพียงแค่เสี้ยวนาทีที่ครูแนนเดินออกจากห้องไป ครูสาวพยาบาลคนก่อนหน้านี้ก็เดินออกมาจากฉากกั้น บอลนึกสงสัยและงงเป็นอย่างมากว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ไม่ทันที่เขาจะได้ถามอะไร ท่าทางของครูพยาบาลคนนั้นก็เริ่มเปลี่ยนไป
โอ้ย โอ้ย ปล่อย
เธอให้ใครรักษา เธอไม่เชื่อในฝีมือของครูใช่ไหม ครูรักษาเธอได้นะ ทำไมเธอถึงทำแบบนี้ ทำไมทำแบบนี้
โอ้ย ปล่อยกู เจ็บ ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เสียงร้องของบอลทำให้ครูแนนต้องรีบกลับมาที่ห้องพยาบาล ครูพยาบาลสุดน่ากลัวคนนั้นหายไปแล้ว มีเพียงแต่บอลที่มีสีหน้าตื่นตระหนก หวาดกลัว จนน้ำตาไหลนั่งอยู่บนเตียง ทำให้ครูแนนนึกถึงเรื่องที่เคยเกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้ว เรื่องเล่าของห้องพยาบาลในโรงเรียนแห่งนี้น้อยคนนักที่จะได้รู้ความจริงและบอกต่อๆกันไปถึงความเฮี้ยนและความน่ากลัวของครูสาวพยาบาลผู้เจ็บช้ำทรมานกับความผิดที่ตนเองไม่ได้ตั้งใจจะทำให้เกิดขึ้น ในตอนนั้น ที่เธอยังคงเป็นเพียงครูที่จบมาใหม่ และยังคงน้อยประสบการณ์ในการรักษา เมื่อเกิดสถานการณ์คับขัน เธอได้แต่ประหม่าไม่กล้าทำอะไรมากไปกว่าเรียกสติของตัวเอง และได้ยืนดูนักเรียนที่ต้องการความช่วยเหลือ จากไปต่อหน้าต่อตาของตัวเอง เพราะความประหม่าและขาดสติ ทำให้ชีวิตของเด็กคนหนึ่งต้องดับลง และชีวิตของครูพยาบาลสาวก็วูบหายไปเช่นกัน ความผิดที่ไม่ได้ตั้งใจนั้น กัดกินความรู้สึกของเธอ ไม่อาจทนถูกตราหน้าและยอมรับความอับอายเจ็บปวดได้ เธอจึงตัดสินใจจบชีวิตของตัวเองลง เพื่อหวังหลุดพ้น แต่ที่ไหนได้ กลับยิ่งกลายเป็นวัฏจักรความผิดบาปไม่รู้จบ เมื่อจิตยังคงฝังอยู่กับความผิด เมื่อใดก็ตามที่เด็กผู้ได้รับบาดเจ็บต้องอยู่ลำพัง ก็มักจะเจอดีเสมอๆนั่น เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องราวในวันนี้ คุณผู้ชมคิดว่าความผิดในตอนนั้นเป็นความผิดของครูพยาบาลสาวหรือเปล่า หรือเป็นเพราะดวงคนเราจะถึงฆาต ไม่ว่าใครก็ช่วยไม่ได้ หรือหากว่า ครูพยาบาลสาวคนนั้น ถ้าเพียงมีสติ และต้องรู้ตัวเองดีอยู่แล้วว่าจะต้องเจอกับสถานการณ์แบบนี้ในสักวัน ก็อาจจะทำให้ไม่ต้องสูญเสียเลยสักชีวิต จริงหรือเปล่า